พมแจกเงินพิเศษอีก สองพัน บาท ใครที่ได้ ห้าพัน แล้ว ถ้าเดือดร้อนขอความช่วยเหลืออีกได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนี Channel สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาพูดถึงเรื่องประเด็นของพมนะคะ ที่เขาประกาศออกมานะคะ ว่าจะมีการแจกเงินพิเศษนะคะ ช่วยเหลืออีกคนละ สองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะคะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หรือพมนั่นเองนะคะ นางพัชรีอารยกุลนะคะ รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ และความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ในในฐานะโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้เป็นประธานแถลงข่าวนะคะ เรื่องจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เร่งด่วนนะคะ นางพัชรีนะคะได้กล่าวว่าจากกรณีที่มีข่าวต่างๆนะคะ ออกไปว่าทางกระทรวงพมจะให้เงินเยียวยา สองพัน บาทนั้นนะคะ ก็คือเงินช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ เป็นเงินสงเคราะห์ของพมนะคะ เรานะคะให้กับผู้ที่ประสบปัญหามีนักสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ไปดูแลรายบุคคลนะคะ นอกจากเงิน สองพัน บาทแล้ว ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือใหม่นะคะ เพื่อสนับสนุนแพมเพิร์สนมผง หรือปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้กับผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจะสงเคราะห์รายบุคคลเท่านั้นนะคะ ให้กับผู้ที่เดือดร้อนไม่ได้ให้ทุกคนนะคะ ทั้งนี้นะคะ พม.ได้ให้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.นะคะ ที่มีอยู่ทุกชุมชน สองร้อยแปดสิบหก ชุมชนนะคะ รีบดำเนินการลงช่วยเหลือแล้วนะคะ โดยให้ โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ประชาชนที่เดือดร้อนนะคะ สามารถแจ้งความเดือดร้อนกับอพมนะคะ ที่เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และนางพัชรีนะคะ ยังได้กล่าวต่ออีกว่าสำหรับเงินช่วยเหลือนี้นะคะ แม้ได้เงิน ห้าพัน บาทแล้วนะคะ แต่ยังมีความเดือดร้อนอยู่ก็สามารถมาขอความช่วยเหลือต่อได้นะคะ ไม่ได้ตัดสิทธิ์นะคะ ขอให้เป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะคะ อย่างเช่น มีรายได้แต่ในครอบครัวมีผู้พิการ มีผู้สูงอายุหรืออยู่รวมกัน เจ็ดแปด คนนะคะ เงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทก็คงช่วยเหลือไม่ไหวนะคะ ดังนั้นนะคะ ทางพมยินดีที่จะช่วยเหลืออีกทางนะคะ แล้วก็ซึ่งจะต้องให้นักสังคมสงเคราะห์นะคะ ลงพื้นที่ไปดูนะคะ อาจไม่ได้รับเงิน สองพัน บาท แต่ก็ยังมีความช่วยเหลืออื่นๆนะคะ จากเดิม จากระเบียบเดิมนะคะ เงินก้อนนี้ จะให้ไม่เกินปีละสามครั้งต่อรายนะคะ แต่เพื่อให้ทั่วถึงนะคะ จึงต้องให้รายละหนึ่งครั้งต่อปีนะคะ เมื่อได้รับเงินช่วยเหลือแล้วนะคะ เรายังต้องติดตามความเดือดร้อนสำหรับงบประมาณในส่วนของผู้สูงอายุผู้พิการเด็กจะมีกรมที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะแม่บุ๋มก่อนหน้านี้แม่บุ๋มได้ลงคลิปไปนะคะ ว่าจะมีการแจกเงินนะคะ สองพัน สามพัน บาทนะคะ นี่แม่บุ๋มก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ได้มีการประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะช่วยเหลือนะคะ แต่เงื่อนไขของเขาก็คือจะต้องลำบากแล้วก็เดือดร้อนจริงๆนะคะ จึงจะสามารถอขอความช่วยเหลือจากพมได้นะคะ แล้วทีนี้จะไม่ได้ทุกคนนะคะ จะมีอาสาสมัครพมนะคะ อพมเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะว่าเดือดร้อนจริงๆไหมนะคะ ถึงจะได้รับเงินตรงนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ